ทาดาทุกคนวันนี้นะคะเมย์จะมารีวิวของกินที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะคะ คือที่เมย์ชอบมากๆมากๆมากๆเลย คือรอยส์ค่ะ นี่เลยคือทุกคนมันดีมาก มันอร่อยมากสำหรับคอช็อกโกแลตแบบเรา Let's go! ใครที่ซื้อมานะคะ ให้เขาอ่ะไอแพ็คมาเลย เพราะว่าเขาต้องอยู่ในตู้เย็น ต้องอยู่ในแบบน้องชอบความเย็นๆนะคะ ไม่งั้นน้องก็จะละลายแล้วก็จะกินไม่ได้นะ นี่เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อืม ดูดีดูผู้ดีดูอลังการ อืมอืมน้องจะเป็นอย่างนี้ อืม มันแบบหนุบหนุบนุ่มนุ่มใครซื้อกลับมาคือแบบต้องคิดถึงน้องไปตลอดเลย อันนี้ อันนี้นะคะ เรียกว่าลองครั้งแรกแล้วติดใจแล้วก็กินไม่หยุด กินไม่หยุดกินสองสามอันไม่หยุดอร่อยมากทาดา นี่ค่ะ New York Perfect Cheese นะคะ คือมันหายากมาก แล้วเราได้มาก็ถือว่าแบบโชคดีมากๆเลย เพราะว่าคือคนที่จะได้เนี่ยต้องบินไฟเช้าแล้วมันก็จะมีของมาเติมมาเติม แต่รอบนี้เรากลับดึกก็ยังมีของอยู่ทุกคนโชคดีมากดูกล่องเขาก่อน โอ้โหหรูหราสมราคา เปิดออกมานะคะทาดา ก็คือกินใกล้จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็จะเอาสไตล์อย่างเงี้ย สวยมากกล่องเขาสวยมากแล้วมันก็จะเต็มกล่องอย่างนี้นะคะ อ่ะ อันนี้นะคะก็คือเมย์ก็กินไปแล้วเดี๋ยวเมย์จะแกะมากิน เดี๋ยวเมย์จะแกะมาให้ทุกคนดูว่าด้านในมันเป็นยังไง คือมันอร่อยมากทุกคนเมย์กินสองสามอันติดต่อกันเลยอ่ะหยุดไม่ได้อ่ะ นี่นะคะ นี่น้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านในด้านล่างเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนแบบครีมผสมแบบพวกถั่วพวกอัลมอนด์อะไรอย่างงี้ด้านบนก็จะอาจจะด้านบนก็จะเป็นชีสแล้วก็หอมนมมากแล้วกินคู่กันงับโอ้โหหอมแล้วแบบอบอวลอยู่ในปากอืมกรอบกรอบกรอบแล้วจนหนุบกินอีกทีอืมอืมอืมแล้วมันไม่หวานมากทุกคนมันเป็นคนที่ไม่ค่อยกินหวานไม่กินหวานมากเราจะปวดหัวอืมคือไม่หวานมาก อือหือตายไปเลย อืม ตัวนี้นะคะ คือกลับทีไรก็ต้องซื้อ Potato Farm กลับทีไรก็ต้องซื้อติดกลับมาตลอด เพราะน้องอร่อยจริงๆ กินครั้งแรกติดใจก็คือแบบ ซื้อมาอีก นี่แกะไปแล้ว คือมันเป็นเหมือนแบบเฟรนช์ฟรายที่กรอบอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็เนื้อๆใครที่อยู่ญี่ปุ่น เบื่ออาหารเบื่ออะไรแล้วก็แบบอยากกินมาม่านี่ค่ะนิชชินต้มยำกุ้ง อันนี้เป็นแบบน้ำนะ คือที่ไทยไม่มีขาย ที่ไทยจะมีขายแบบแต่แบบแห้งแล้วก็อร่อย อันนี้ก็คืออร่อย ใครซื้ออะไรกลับไม่รู้แต่เมย์ซื้อมาม่าค่ะ เมย์ซื้อมาม่ากลับคือทุกคนมันกันตายได้จริงๆ กับอันนี้ยากิโซบะ ต้องยี่ห้อนี้นะ คือ เยี่ยมมาก อร่อยมากเหมือนกินแบบผักสดๆอ่ะ เออ ซื้อตามเอ่อลอสันนะคะ ต่อมานะคะ คือเจลลี่ค่ะ ที่เมย์เห็นที่ไหนแล้วเมย์ก็ต้องซื้อที่ไทยก็มีขายนะ ทุกคนไปซื้อลองกันได้ มันอร่อยจริงๆ ซื้อซื้อแบบให้เด็กๆกินหรือว่าผู้ใหญ่กินก็คือแบบดีมาก อร่อยมาก แล้วก็นี่เลยค่ะปลาตัวเล็กผสมอัลมอนด์นี่เขาจะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านในจะเป็นอย่างนี้ เป็นกับแกล้มชั้นดี แล้วก็ที่ลองใหม่ๆนะคะ ที่ลองมาใหม่เลยก็คือพิตาชิโอรสเผ็ด อันนี้ไกด์เขาแนะนำมา แล้วเราก็ลองใช่ปะแล้วเราก็รู้สึกเฮ้ยเป็นกับแกล้มได้ดีมาก เดี๋ยวลองกินกัน เนี่ยเขาด้านในเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถั่วถั่วพิตาชิโอมันก็จะเผ็ด แล้วอยู่ไม่อยู่ ของเล่นสองชิ้นที่เป็นขนมที่เราได้มา นั่นก็คือ น้องนมจิ๋วกับพายน้อยนะคะ นี่ เออ มันก็แบบแปลกๆดีนะ เป็นช็อกโกแลตอะไรเงี้ย ไกด์เขาก็แบบแนะนำมาสำหรับใครที่อยากอยากแบบเอาไปฝากหรือเอาไปกินอะไรเงี้ยแบบแปลกๆ ต่อมา เป็นถั่วแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตชาเขียวเหมือนกันนะคะจะคล้ายๆท็อฟฟี่อย่างนี้เนี่ยคล้ายๆท็อฟฟี่อย่างนี้นะคะ นี่เปิดมันอย่างนี้อู้ยทุกคนเปิดง่ายมาก โอ้โหช็อกโกแลตเขาแบบไม่ใจมาก แล้วก็ อืม อืม เป็นอัลมอนด์เคลือบด้วยช็อกโกแลตชาเขียว ชาเขียวไม่หวานมาก คือช็อกโกแลตเขาไม่หวานมากกำลังดี ขนมญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะหวาน เราทึ่งเป็นที่แบบอะไรที่หวานก็คือไม่เอาไม่เอาดีกว่า แต่อันเนี้ยคัดมาแล้วไม่หวานมากกำลังดีอร่อย คือดีมาก ซื้อกลับมาไม่ผิดหวัง ทุกคนอันนี้ก็อยากให้ลองนะ ใครเจอเราซื้อได้เลย นี่เป็นสตรอเบอรี่ข้างในนะคะ แล้วข้างนอกก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตก็คือจะมีรสนมกับรสสตรอเบอรี่ แล้วก็รสชาเขียว แต่เราเลือกรสนมกับสตรอเบอรี่มา คือลองแล้วอ่ะ แล้วมันรู้สึกว่าเขาช็อกโกแลตเขาไม่หวานมาก แล้วมันก็มีความเปรี้ยวข้างใน นี่ก็จะเป็นนี้นะคะ ลูกกลมๆ เดี๋ยวจะตัดให้แล้ว อืม อืม อืมอ่าเป็นอย่างนี้ คือมันจะมีความนัวของช็อกโกแลตละมุน แล้วก็ตัดด้วยความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่ คือดีมาก หาซื้อกลับมาได้นะ คือซื้อกลับมาได้เลยไม่ผิดหวัง ถั่วรสวาซาบินะคะ คือใครไปเราต้องซื้อกลับมา ซื้อกลับมาทุกรอบ แล้วก็คิทแคทนะคะ ใครที่ชอบสายชาเขียวสายคิทแคทสาวกคิทแคทเวเฟอร์ อันนี้คือของเขาอร่อยนะ ของเขาอร่อยจริงๆ มาของที่ไม่ควรซื้อกันบ้าง เพราะกินแล้วเอียงวะแล้วรู้สึกแบบ เฮ้ย มันรสอะไรอ่ะ นี่เลยทุกคน สาหร่ายรสนี้ มันเป็นสาหร่ายที่เมย์ซื้อมาแล้วคิดว่ามันเป็นรสเผ็ดเพราะว่ามันอยู่คู่กันนี่ไอตัวนี้กับตัวนี้ก็คิดว่าเออตัวนี้มันอาจจะเป็นรสเผ็ดใช่ป่ะพอซื้อกลับมาปุ๊บ รสอูเมะหรือรสบ๊วยแล้วกินไปแล้วแบบ ไม่ได้อะเราไม่เคยกินเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันไม่ถูกปากเราอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยอร่อย เนี่ยอันเนี้ยอร่อย แล้วก็อันนี้ก็คือดีลูกรักเหมือนกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือน้ำเก๊กฮวยขึ้นต้นด้วยตัว พี เลิศ เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ สาหร่ายที่ไม่ควรซื้อกลับมา เนี่ยมันจะเป็นแผ่นแบบอย่างนี้นะคะเป็นแผ่นหยักๆอย่างนี้เริ่มลอง มันเปรี้ยวเปรี้ยวแล้วแบบ เปรี้ยวแล้วมันแบบ ไม่กลิ่นแบบเฮิบๆแล้วก็ คือไม่ถูกปากเราอะแต่อาจจะถูกปากทุกคน เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ อืม คือเราต้องซื้อกลับมาอีกแล้วอ่ะอันนี้คืออร่อยสาหร่ายที่อร่อยต้องเป็นอย่างนี้นะคะต้องเป็นแผ่นอย่างนี้ทุกคนแล้วสาหร่ายที่โรงแรมที่ญี่ปุ่นนะ คืออร่อยเกือบทุกโรงแรม สาหร่ายที่อร่อยต้องเป็นอย่างนี้ค่ะแผ่นตรงๆ อืม ดี หวานอร่อยมันไม่ได้หวานมากแต่มันหวานแบบ เขาปรุงรสมาเออเรียกอย่างนี้ดีกว่าที่มันอร่อยที่มันถูกปากเรา อืม อันนี้เรารีวิวแค่ของกินนะคะอีกอย่างหนึ่งเลยนะคือคอลลาเจนเมจิเมย์ซื้อมาตลอดเลย เพราะ กินดีมากอืม จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวของกินถ้าใครมีอะไรอร่อยๆแนะนำกันได้นะคะ